สวัสดีค่ะทุกคนก็ต้องยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่องของแม่หมอ Toeyly นะคะ วันนี้ก็เจอกันในคลิปแบบ random กันอีกเช่นเคยนะคะ ในหัวข้อที่ว่าช่วงนี้นะคะเขาเข้ามาส่องโซเชียลของเราบ้างไหมถ้าส่องแล้วนะคะเขาคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรมาถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย อ่ะ ก่อนอื่นแม่หมอขอดูพวกคุณก่อนแล้วกัน ขอดูหน่อยนะคะว่าคุณน่ะพวกคุณเนี่ยได้ไปส่องเขาบ้างไหมมาลองฟังดูนะว่าพลังงานตรงไม่ตรงอย่างไรนะคะขอห้าใบจ้ะ อ่ะใบแรกนะคะ Lover Temperance หนึ่งดาบ Magician นะคะส่องบ้างแม่หมอมีความรู้สึกว่าพวกคุณอาจจะแบบส่องบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยส่องไม่บ่อย คุณอาจจะชาว Random นี้พวกคุณอาจจะมีกิจกรรมมีอะไรหลายๆอย่างที่ต้องทำการงานการอะไรต่างๆที่แบบว่าต้องทำอะไรอย่างเงี้ยโนก็เลยเหมือนกับว่าไม่ค่อยส่องเขามากเท่าไหร่อีกใจนึงก็คือถามว่ายังยังรู้สึกดียังรักอยู่ไหมอันนี้ต้องขอบอกเลยว่ายังรู้สึกดียังมีใจอยู่แต่ว่าเหมือนกับว่าพวกคุณพยายามที่จะปรับจิตปรับใจให้ให้เหมือนแบบว่ายอมรับความเป็นจริงให้แบบว่ายอมรับว่าเออตอนนี้เราไม่ได้มีเขาแล้วนะเราไม่ได้แบบอะไรแล้วอย่างเงี้ยเออพยายามเหมือนจะตัดอกตัดใจอะไรเงี้ยก็เลยทำให้พวกคุณนะคะไม่ได้ค่อยส่องเขาเท่าไหร่นั่นเองแต่พอเวลานึกถึงขึ้นมาอะไรเงี้ยก็อาจจะไปส่องไปดูบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่บ่อยอะทีนี้แม่หมอขอดูเขาไปไปที่เขาบ้างดีกว่าแล้วตัวเขาอะคะตัวเขาส่องโซเชียลของคุณบ้างไหมแม่หมอขออีกห้าใบจ้ะ ตัวเขาส่องโซเชียลของคุณบ้างไหมคะ อ่ะใบแรกนะคะ The Hierophant The Chariot สองถ้วย The Tower นะคะแล้วก็เหมือนอันนี้ก็เหมือนกันเลยนะอันเนี้ยคือถ้าเปรียบเทียบกันแม่หมอว่าคุณยังทำใจได้กว่าเขาแต่ว่าตัวเขาเนี่ยนะคะเหมือนก็แบบว่าพยายามที่จะแบบเอ้ยไม่ส่องไม่ส่องไม่ส่องอยู่แบบเนี้ยเออแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอเขาทนไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปส่อง เออในชาว Random เนี่ยคุณอาจจะเจอรักใหม่แล้วหรือเปล่ามีคนเข้ามาใหม่แล้วหรือเปล่าเหมือนกับว่าเขารู้สึกว่าพอไปส่องอ่ะแล้วพอไปเจอคุณถ่ายรูปคู่ใครอะไรเงี้ยที่ที่ทำให้คิดว่าเฮ้ยต้องเป็นคนใหม่แน่เลยมันเลยทำให้เขารู้สึกแบบอดรนทนไม่ไหวอะไรเงี้ยทำให้เขารู้สึกแบบ แบบว่ารู้สึกไม่ดีอะรู้สึกแบบแบบอุ้ยไม่น่าเข้าไปส่องเลยอะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนทำนองเงี้ยแม่หมอว่าเขาเขาอ่ะเขาส่องคุณแต่พยายามไม่ส่องแต่พอเวลาไปส่องทีไรแล้วเจอคุณน่ะเจอคุณถ่ายรูปคู่กับใครหรือเจอคุณแบบว่าเออแบบแบบแบบให้อารมณ์ที่แบบว่าเหมือนกำลังสานสัมพันธ์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยเออมันเลยทำให้เขารู้สึกแย่ขนาดนั้นอันเนี้ย ในในบางคนตัวคุณอาจเริ่มต้นใหม่แล้วก็เป็นได้ หรือในบางคนคุณอาจจะถ่ายรูปคู่กับเพื่อนหรืออะไรแบบเนี้ยเออที่ที่ทำให้แบบว่าส่อไปในทางที่ให้เขาคิดอะไรอย่างเงี้ยเออเขาเขาก็เลยคิดอย่างนั้นเพราะฉะนั้นอ่ะส่องไหมส่องนะคะ ถามว่ารู้สึกไงก็นั่นแหละค่ะรู้สึกอย่างที่พูดไปเลยว่าว่าแบบว่าโอ้โหโหแบบไม่น่าไปส่องเลยพอส่องแล้วเจอแบบเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมประมาณนี้นะคะอ่ะและนี่ก็คือคำตอบของคุณนั่นเองจ้ะก็คือส่องนะคะ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะก็ทักมาแล้วกันตามช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้นะคะ ก็มาพูดมาคุยมาปรึกษาหลังไมค์กันได้จ้า วันนี้ก็ประมาณนี้เท่านี้แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าจ้าไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ